ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว
โอ้นี่มันบักมะพร้าวน้ำหอมว้าว อร่อยสุดเขตครับคุณผู้ชม วันนี้ผมมาเปิดที่ร้านขายมะพร้าวเลยนะครับ วันนี้เมนูที่จะนำเสนอร้านอาหารที่จะนำเสนอเนี่ยมีมะพร้าวเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย แต่ว่าตอนนี้อยู่ใกล้บางแสนเนี่ยเราไปแนะนำร้านอร่อยสุดเขตทั้ง3ร้านกันดีกว่านะครับแต่เดี๋ยวกลับมาดูนะครับว่าวันนี้จะเป็นอะไรนะครับในอร่อยสุดเขต
ช่วงอร่อยสุดเขต สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวน ดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์ 10 หมื่น 10 หมื่น 10 หมื่น <laughs> คุณผู้ชมครับร้องเพลงนี้ไม่ใช่ลูกทุ่งนะครับ ผมอยู่ใกล้ๆบางแสนบาง10 หมื่นนั่นเองนะครับ ร้านแรกวันนี้กินเส้นเล่นเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวใส่ช็อกโกแลตที่ได้ทั้งความแปลกและอร่อย จะสั่งเป็นชามหรือแบบหม้อไฟเขาก็มีให้เลือกนะครับเรามาต่อกันอีกร้านครับเจบวยต้นโพเย็นตาโฟเจ้าเก่าแก่ เครื่องเต็มชาม ราคาก็ไม่แพงครับ แวะมาชิมกันได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบแนวอิ่มไม่อั้นก็ต้องมาที่นี่ครับโฮเซนกริลที่นี่มีทั้งปิ้งย่างและก็ชาบู มีเซตเนื้อหมูซีฟู้ดซูชิ ซาชิมิ และของทานเล่นให้เลือกสั่งเยอะแยะมากมาย ส่วนร้านอร่อยสุดเขตในวันนี้ เราจะมาแนะนำเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาเสิร์ฟมาในภาชนะที่ไม่เหมือนใครไปชมกันเลยครับ
โอ้นี่มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณมากครับ เชิญนั่งเลยครับพี่ สวัสดีครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
นะพี่ไก่นะฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ไงมะพร้าวที่เราจะมาบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมที่ดูรายการเราวันนี้อร่อยสุดเขตเนี่ยเมนูที่เราจะนำเสนอเนี่ยมีมะพร้าวเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย ทีนี้ผมพาคุณผู้ชมมากินอะไร เดี๋ยวฟังดีๆนะครับ ร้านนี้ชื่อว่า
ร้านโมราก๋วยเตี๋ยวในลูกมะพร้าวค่ะ
โมราก๋วยเตี๋ยวในลูกมะพร้าวก๋วยเตี๋ยวร้านเนี่ยอยู่ในลูกมะพร้าวเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถามนิดนึงไอเดียนี้มาจากไหนครับ
เดิมพี่ชายเขาขายมะพร้าวอะค่ะ แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเอาน้ำไปขาย แล้วก็จะเหลือแต่ที่เป็นลูกเปล่าๆอะค่ะ เราก็เลยเอาลองมาใส่เป็นชามแทนชามดูค่ะ
อ๋อเอาลูกมะพร้าวเนี่ยแทนชามก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ก่อนพี่ขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยในลูกมะพร้าวนี่มีกี่แบบ
มีเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
อ่า
เป็นต้มยำเย็นตาโฟ แล้วก็เป็นน้ำใสปกติอะค่ะ
อ่า
แล้วก็เป็นแห้ง เป็นอะไรได้ค่ะ
ประสบความสำเร็จไหมพี่
มากค่ะ
มากเลย
ค่ะ
วันนี้ที่ผมมาร้านนี่คุณผู้ชมไม่ใช่เลยนะเพราะเอกลักษณ์เลยพอไม่ใส่ชามใส่ลูกมะพร้าวคิดค่าบริการค่าอาหารยังไงฮะ
จากปกติถ้าทำ30ใช่ไหมคะถ้าเป็นลูกมะพร้าวก็เป็น50
ครับ
บาท
50 บาทก็แค่50 บาทเองนะคุณผู้ชมนะแวะมากินได้เลยนะแล้วก็ที่นี่ขายก๋วยเตี๋ยวในลูกมะพร้าวอย่างเดียวหรือเปล่า
มีขนมจีนเขียวหวานไก่แล้วก็มีขนมจีนน้ำยากะทิด้วยค่ะ
อ๋อมีอะไรเสริมด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วก็มีเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเป็นของดีของจังหวัดชลบุรีค่ะ
เมี่ยงก๋วยเตี๋ยว
เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อ๋อเห็นบอกว่าที่ทำเสริมมาเพราะบางทีการทำนี่ใช้เวลา
ใช้เวลาค่ะ
แล้วเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวนี่ชุดละเท่าไหร่ครับ
40 บาทค่ะ
40 บาทเองแล้วก็มีขนมจีนใช่ไหม
ค่ะ ขนมจีนน้ำยากะทิขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ค่ะ
นะเดี๋ยวแวะมากินเลยกันเดี๋ยวขอชิมก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าจะมาทานกันได้ยังไงนะฮะก๋วยเตี๋ยวในลูกมะพร้าวชื่อร้านว่า
โมราค่ะก๋วยเตี๋ยวในลูกมะพร้าว
โมลานะ ก๋วยเตี๋ยวในลูกมะพร้าวเดี๋ยวมาดูของจริงกันครับ ว้าวคุณผู้ชม ลูกใหญ่มากอะนะฮะถ้าปิดเอาไว้เนี่ยไม่รู้ว่าเมนูไหนเลยนะต้องมาลุ้นกันเวลาเขาเสิร์ฟมาแบบเนี้ย เดี๋ยวก่อนลุ้นเนี่ยเรามาดูนี่ก่อนนี่เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเราก็จะมีก๋วยเตี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะคุณผู้ชม แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยห่อกันเอง ก็จะมีถั่วงอก นะมีกุ้งแห้ง มีไข่ อันนี้ของดีเมืองชลเลย ขออนุญาตหยิบเลย แล้วก็น้ำจิ้มนี่ แบบนี้ แล้วก็ห่อในเส้นก๋วยเตี๋ยวทานเลย อร่อย ผมว่าดีนะ อันนี้เรามาลุ้นกันทีละอันนะฮะ อันนี้เลยฟับอะไรเอ่ยฮึบอันนี้เป็นขนมจีนน้ำยานี่เลยใส่ในลูกมะพร้าวนะมาดูอันต่อไปนี่อะไรเอ่ยฟึบ นี่ เป็นแกงเขียวหวานไก่ แต่ไฮไลท์เด็ดของเราวันนี้ ดูอันนี้หน่อยเลยฟึบนี่ ก๋วยเตี๋ยวครับคุณผู้ชมนี่ก๋วยเตี๋ยวน้ำนี่อยู่ในนี้เห็นไหมอันนี้เป็นเย็นตาโฟนะฮะเย็นตาโฟจะมีเนื้อมะพร้าวด้วยเห็นหรือเปล่า เราลองชิมดู คือกลายเป็นว่ามันทำให้น้ำซุปหวานเองโดยไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะ ได้อีกอรรถรสหนึ่งอ่ะโอเคเลยอ่ะอันนี้ ฟ้าบ นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ นี่เราทำเป็นบะหมี่ต้มยำมา เห็นไหม แล้วก็มีเนื้อมะพร้าวเหมือนกันผมว่าต้องลองมากินดูนะ ถ้าผ่านมาแวะมาในระหว่างรอก็สั่งเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวมานี่แหละ ลองชิมน้ำซุปหน่อย คือถ้าเกิดคุณคิดจะใส่น้ำตาลเนี่ยนะ ไม่ต้องใส่แล้ว มันหอมไม่ติดตัวก๋วยเตี๋ยวเลยความเป็นมะพร้าวอ่ะแล้วกินกับเนื้อมะพร้าวแปลกมากมันเข้ากันปิดท้ายกันตรงนี้เลย อันนี้เป็นอะไรเอ่ยฟ้าบ โอ้เย็นตาโฟทะเลครับอันนี้เป็นเย็นตาโฟทะเลนี่ โอ้โหคุณผู้ชม โหนี่ ใส่เนื้อมะพร้าวด้วย พอดีเลยน้ำซุปมันหวานขึ้นหอมขึ้นโดยที่คุณไม่ต้องไปใส่น้ำตาลเลยเชื่อผมส่วนผมกินไปเยอะแล้วขอตบด้วยน้ำ หล่อฮังกล้วยสักนิดนึง โอ้โหดีมากๆเลย ดีมากคุณผู้ชมครับผ่านมาจังหวัดชลบุรีหรือว่าบางแสนนะครับลองแวะมาชิมนะครับร้านนี้โมราก๋วยเตี๋ยวในลูกมะพร้าวนะครับร้านอยู่ตรงไหนครับพี่ไก่
เส้นสุขุมวิทนะคะอยู่ระหว่างแมคโครชลบุรีกับเซ็นทรัลชลบุรีค่ะอยู่กึ่งกลางนะคะอยู่ฝั่งเดียวกับเซ็นทรัลชลบุรีค่ะ
ครับแวะมาได้เปิดกี่โมงครับ
เปิด 9 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นค่ะ
วันนี้ผมก็มีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนนะครับดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์มอบให้ทางร้านไว้ใช้1ลังด้วยนะครับนอกจากนั้นมีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวและสติ๊กเกอร์ตี๋อ้วนชวนหิวนะครับแล้วก็คุณผู้ชมท่านใดสนใจเครื่องดื่มหยวนนะครับหรือว่าร้านค้าไปซื้อได้ที่แมคโครนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าสูตรประจำตระกูลครับ ร่วมสนับสนุนโดยคิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ็ง ทำได้หลากหลายเมนูซอสอเนกประสงค์ตราตี๋อ้วนชวนหิวราดข้าวเปล่ากินยังอร่อยเลย เป็นไงครับคุณผู้ชมโง่เฮงผมเนี่ยพอจะเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ได้ไหมฮะวันนี้ผมอยู่ที่นี่เลยครับรุ่งแสงอพาร์ตเมนต์รังสิตคลอง1นะครับแต่ว่าวันนี้ผู้ร่วมรายการของเราเนี่ยจะต้องใช้พื้นที่ด้านล่างของรุ่งแสงอพาร์ตเมนต์เพื่อทำเมนูเมนูหนึ่งเพราะไปทำบนห้องมันค่อนข้างจะยากครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นเมนูอะไรนะครับสูตรประจำตระกูลครับ ช่วงสูตรประจำตระกูล มาแล้วครับผู้ร่วมรายการของเราวันนี้นี่เลยสวัสดีคร
ครับ สัวัสดีครับสวัสดีครับเบนซ์เบนซ์ครับ
บ แนะนำตัวเองหน่อย
ชื่อเบนซ์เบนซ์ครับ
คุณเบนเบนนะฮะคุณเบนเบนนี่วันนี้เราจะขออนุญาตนะครับรุ่งแสงอพาร์ตเมนต์มาทำข้างล่างเพราะว่าเนื่องจากข้างบนเนี่ยมันไม่มีที่สะดวกใช่ไหมฮะ
ครับใช่ใช่ครับ
เมนูวันนี้คืออะไรสูตรประจำตระกูล
ยำกากหมูครับ
อ๋อ
ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพวกกากหมูหรือหมูชั้นดีอะไร
เสร็จแล้วนำไปทำไงก่อนเจียวไปเจียวแต่เนื่องจากตรงนี้คุณผู้ชมไม่สามารถเจียวได้นะผมเลยไปขอข้างบ้านอีกที่หนึ่ง
ไปเจียวไปเจียวไปเจียว
<laughs> ขอที่เจียวหน่อยวันนี้จะลำบากนิดนึงไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูภาพเราสองคนไปเจียวอยู่ตรงนั้นนะฮะไปดูเลยครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมเราสองคนหนีมาเจียวหมูที่บอกเนี่ยนะฮะเราเอามาเจียวตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปยำอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็มาขอที่เขาเจียวเพราะอยู่อพาร์ตเมนต์ไม่สะดวกนะฮะแต่ว่าหมูเนี่ยชิ้นส่วนไหนก็ได้นะครับเอามาเจียวให้เหลืองหอมแบบนี้เอาไปทำยำเนี่ยอร่อยเลย
ครับ ครับ
ถ้าเป็นกากหมูได้ยิ่งดีนะเจียวจนเป็นกากหมูจะยิ่งอร่อยอ่ะเจียวเสร็จแล้วโอ้โหเหงื่อแตกเลย
ร้อนมากครับ
นะ ทีนี้พอเจียวเสร็จแล้วนะฮะจะได้มาเป็นเนี่ยเศษหมูกรอบๆแบบนี้คุณผู้ชม
กรอบๆครับ
มาดูส่วนผสมก่อนมีอะไรบ้างครับ
ครับผมก็คือน้ำซุปสต๊อกซี่โครงหมูน้ำซุปที่สองคือน้ำซุปไก่
อ๋อต้องมี2น้ำซุป
ครับสองน้ำซุป
ที่เหลือก็เป็นเครื่องปรุงมีอะไรบ้างครับ
ครับผมมีพริกสด
พริกสด
ตั้งโอ
ตั้งโอ
มีหอมแดงมีน้ำตาล
ครับ
มีน้ำมะนาว
มะนาว
น้ำปลาชั้นดีแล้วถ้ามีเกลือของ
อ๋อมีเกลือได้เดี๋ยวจัดให้เลยเดี๋ยวเอามาให้ได้นะเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับอ้าวเกลือมาแล้วครับนี่
ครับ
นะเดี๋ยวเรามาลองยำกันเลยเชิญเลยครับ
ครับผม
อ้าวเริ่มต้นใส่น้ำซุปก่อน
ใส่น้ำซุปก่อน
นะฮะใส่น้ำซุปก่อน ประมาณเกือบ2ทัพพีนะ
ครับผม
ตามด้วยซุปบางใช่ไหม
ครับผม
ซุปบาง1ทัพพี
ทัพพีครึ่ง
ทัพพีครึ่ง
น้ำตาลนิดนึง
น้ำตาลตัดรสหน่อยนึง
ครับผมประมาณช้อนโต๊ะ
ช้อนโต๊ะนึง อ่ะมะนาว
มะนาวประมาณ3-4ช้อนโต๊ะ
ตามด้วยน้ำปลา
ครับผมน้ำปลาสักช้อนโต๊ะครึ่งก็ได้แล้วใส่เกลือไปหน่อย
ช้อนครึ่งแล้วกันนิด หน่อยนะฮะ
นิดนึงนิดนึงพอครับพอครับ
นิดเดียวพอ ไม่ต้องเยอะ
ครับผม
เพราะเกลือนี่จะเค็มมากนะคุณผู้ชม
ครับผม
คนน้ำซุปทุกอย่างให้เข้ากันก่อน มะนาวน้ำปลาน้ำตาลนะฮะ
ครับผมครับ
โอ้นี่ดูคล่องแคล่วนะท่าทาง พริกหน่อยพริกหน่อย
ครับผมพี่ทานเผ็ดไหม
ได้อยู่
ครับสองช้อนครับพริกสดสองช้อนโต๊ะครับ
2 ช้อนโอ้โห พริกสดนะลงไปปุ๊บสีสันมันมาแล้วจริงมันต้องออก3รสหน่อยใช่ไหม
ครับผม
เอาละนี่ก็ได้น้ำยำแล้วนะลำดับต่อไปต้องเป็นหอมแดงไปดูดน้ำแน่เลย
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ใส่เลยไหม
ครับผมใส่เลยก็ได้
ใส่เลยนะ ใส่เลยนะ
ใส่เลยครับ
หอมแดงต้องใส่ไปเยอะๆหอมมาก
ครับผม
นะนี่คุณเบนเขาชิมแล้วไปแอบชิมแล้วเจี๊ยกแล้ว
อันนี้ช้อนนี่นะพี่
ไหนเจี๊ยกยังเจี๊ยกยัง
ไม่ได้ช้อนผมนะ แซบแซบแซบ
แซ่บเลย รสชาติดีนะเพียงแต่ว่าตอนนี้มันจะดูเหมือนน้ำเยอะเพราะมันยังไม่ได้ดูดน้ำ
ครับใช่ครับ
นะอ๋อนี่ใส่ขึ้นช่ายลงไปขึ้นช่ายลงไปนะคุณผู้ชม อ๋อนี่เอามาโรยอย่างนี้ คือไม่ได้เอาลงไปคลุกว่างั้นเถอะเพราะถ้าคลุกแล้วมันจะ
ครับใช่ มัน
เหี่ยว
เหี่ยวมันเหี่ยวแล้วมันดูดน้ำครับมันซบเซาดูดน้ำ
มันซบเซาไป อ๋อยำแล้วราดลงไปแบบนี้คุณผู้ชมตอนแรกผมนึกว่าเอาลงไปคลุกไม่ต้องคลุกนะ
ครับคลุกไม่ได้ครับทุกคลุกแล้วมันไม่กรอบคลุกได้เหมือนกันแต่มันไม่กรอบ
คลุกไม่ได้ ไม่กรอบนะราดดีกว่าคุณผู้ชมเสร็จแล้วจานนี้
ครับผม
เอาเหยาะเลย เอาใส่เลย เอาสาดเลย ใส่ไปให้มันอร่อย โน่นนิดนี่หน่อย โอ้ยอร่อยจังเลย
เดี๋ยวผมขอลองชิมนิดนึงก่อนนะ ก่อนจะไปให้กล้องชิมขอสักนิดนึงก่อน อร่อยคุณผู้ชมผมบอกเลย ดีมากเมนูนี้นะครับผมบอกเลยเหมาะกับงานสังสรรค์เนาะทำให้ครอบครัวทานก็ได้
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นอาหารที่เรียกน้ำย่อย
ครับ
ดีมากๆเลยโอ้ขอบคุณมากเลย
ครับครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากคุณเบนซ์นะครับเดี๋ยวเรามีรางวัลมอบให้ด้วยนะครับนี่ครับสูตรประจำตระกูลวันนี้
ครับ ครับ
ลองไปทำดูครับง่ายนิดเดียวทอดให้กรอบแล้ว เอาไปทำตามได้เลยคุณผู้ชมมีงานเลี้ยงสังสรรค์ในครอบครัวอะไรก็แล้วแต่นะครับเมนูนี้เหมาะมากเลยผมตั้งชื่อแล้วกันยำเศษหมูเนาะ
ครับ ครับได้ครับ
นะ วันนี้เรามีเงินรางวัลจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบให้ 2,000 บาทนะครับผลิตภัณฑ์ง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่1นะครับมอบไปใช้1ชุดนะครับผลิตภัณฑ์ซอสเห็ดหอมที่มีเนื้อเห็ดและน้ำจิ้มสุกี้ตราตากี่นะครับมอบให้1ชุดผลิตภัณฑ์พริกแกงกระดกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศมอบให้1ชุดนะครับและผมมีกระติกน้ำร้อนจากไมโฮมมอบให้ใช้1เครื่องด้วย
ครับกำลังขาดแคลนพอดีเลยครับ
กำลังขาดแคลนเลย มอบให้เลยนะครับมีสูตรดีๆอย่าเก็บไว้นะครับคุณผู้ชมเราถ่ายทำรวดเร็วมากแล้วเดี๋ยวหาสถานที่ถ่ายให้ไม่ต้องกลัวครับสูตรประจำตระกูลครับ
ครับ
ตระกูลของคุณทำอะไรอร่อยเชิญมาโชว์สูตรเด็ดประจำตระกูลได้ที่รายการตี๋อ้วนชวนหิวรับไปเลย 2,000 บาทพร้อมของสมนาคุณสมัครได้ตามช่องทางนี้อย่าปล่อยให้ความอร่อยสูตรดีๆหายไปมาโชว์ให้เราชิมกันได้ในสูตรประจำตระกูล ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ ง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง น้ำจิ้มสุกี้สูตรเข้มข้นและซอสเห็ดหอมที่มีเนื้อเห็ดตราต้ากี่ บริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้
ทัวร์ลงพุงครับกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับวันนี้ผมอยู่ที่พัทยานะครับกับผู้โชคดีที่เป็นแฟนตัวยงของรายการด้วยสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
ผมชื่อดุสิตนะครับ
แต่ก่อนมาเนี่ยผมถามแกนะทาง inbox ว่าที่เนี่ยมีอะไรน่าเที่ยวใหม่ๆบ้างพี่เลยพามาที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่นี่คือ
Space Inspirium ครับ
Space Inspirium เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเขามีอะไรบ้างเอาจุดไฮไลท์สำคัญสำคัญจริงๆมันมีเยอะมากพร้อมแล้วไปกันเลยครับเชิญเลยครับไป คุณผู้ชมครับมาเที่ยวได้นะครับแต่เวลามาเที่ยวเนี่ยอย่าเพิ่งการ์ดตกนะใส่แมสก่อนเข้าตรวจเช็คให้เรียบร้อยด้วยนะฮะและค่าเข้าที่เนี่ยแค่50 บาทนะผู้ใหญ่เด็ก20 บาทเองไปเราเข้ามาเลยครับพี่ดุสิต มาถึงไฮไลท์ที่นี่นะคุณผู้ชมไจโรสโคปมาฟังก่อนถ้าเกิดอยากจะเล่นนี่ต้องเป็นยังไงบ้างครับ
ได้ครับผมอันนี้เรามีเกณฑ์ในการเล่นสักเล็กน้อยนะครับจะมีเป็นช่วงอายุครับ 12 ปีขึ้นไปไม่เกิน 45 ปีครับส่วนสูงต้องน้อยกว่า
แฮ่
175 เซนติเมตรครับผม
แฮ่
ที่แล้วก็น้ำหนักด้วยต้องน้อยกว่า 75 กิโลกรัมครับผม
แฮ่
ที่สำคัญเลยทานข้าวน้อยๆสักครึ่งชั่วโมงก็อาหารย่อยนะครับไม่งั้นเราอาจจะ คลื่นไส้อาเจียนได้ครับ
แฮ่ ทุกอย่างเล่นไม่ได้เลย
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรา ดูน้องๆเล่นดีกว่าว่าเป็นยังไง โอ้โห โชคดีมากเลยที่ไม่เข้าไปเล่นนะโชคดีมากเลยโอ้โหปิ้ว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 นี่ถ้าเข้าไปเล่นสงสัย
ตาย
ไม่ต้องกินข้าวแล้วครับ คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นเครื่องเล่นจำลองเหมือนเราเดินอยู่บนอวกาศนะฮะตอนนี้คุณดุสิตกับผมเนี่ยคนละหนึ่งชุดเลยเวลาเดินอวกาศเขาจะดึงดึงดึงเดี๋ยวเราลองดูว่าจะจริงหรือเปล่า เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โหมันจริงเฮ้ยมันมาก
โอ้โห
เดี๋ยววันนี้ผมจะเลือกไฮไลท์สัก 3-4 จุดให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับสนุกไหมฮะ
ครับ เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
เยี่ยมเลยไปถ้างั้นเราไปต่อ ที่นี่น่ามาเที่ยวมากนะคุณผู้ชมพาบุตรหลานมาเลยนี่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะ VR คุณจะเข้าไปอยู่ในโลกอวกาศซึ่งด้านในเนี่ยจะมีอะไรให้คุณสัมผัสเยอะแยะเลยแล้วเหมือนอยู่ในสถานที่จริงนะแบบว่าอยู่ในเนี่ยในโลกของ VR อันนี้คนพัทยาเราเปิดโอกาสให้คุณขึ้นไปดูเลยว่านี่คือโครงการอีก 20 ปีข้างหน้าที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ สถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงท่าเรือทะเลน้ำลึก สนามบินอู่ตะเภาเอาละเดี๋ยวผมจะให้พี่ดุสิตเนี่ยได้ขึ้นไปดูในฐานะที่อยู่พัทยา คุณผู้ชมครับเราจะปิดรายการตรงนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวจะพาคุณดุสิตเนี่ยไปทานอาหารมื้ออร่อยนะครับที่ทางรายการจะมอบให้แล้วก็ปิดท้ายในการถ่ายรูปในสภาพไร้น้ำหนัก นี่เลยครับโอ้โห ผมเข้ามาปุ๊บไม่มีน้ำหนักเลยขาลอยจากพื้น อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปกันได้นะฮะ แล้ววันนี้ก็ขอบคุณ Space Inspirium มากพี่ดุสิตพร้อมไหม
พร้อมครับ
เดี๋ยวเราจะบินไปกินอาหารกันแล้วที่ศรีราชาพร้อมแล้วไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อทิพย์นะคะนภัสกรเพชรชุมค่ะ เจ้าของร้านอาหารโต๊ะครูนะคะ เมนูที่แนะนำวันนี้นะคะ จะมีเมนูปูจ๋าค่ะยำโต๊ะครู ผัดเรือโป๊ะ แกงคั่วปูใบชะพลู ปลาอินทรีทอดราดน้ำปลา ต้มยำหัวปลาเก๋า แกงเหลืองปลากระพงค่ะ
นี่แหละครับ วันนี้เราก็จะพาคุณดุสิตมาร้านนี้เลยนะครับ ต้องบอกว่าร้านนี้ผมแนะนำเลยนะคุณผู้ชม ผมว่าถ้ามาที่นี่นะใครอยากได้บรรยากาศดีๆ อาหารอร่อยๆนะครับ ลองแวะมาได้ นี่วันนี้ก็จัดเตรียมอาหารให้คุณดุสิตทานเต็มที่เลย
ครับ
พร้อมยัง
พร้อมนะครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมฮะพร้อมแล้วลุยเลยครับพี่เต็มที่เลยมา
ครับผม ครับผม
ทำได้หลากหลายเมนู ซอสอเนกประสงค์ตราตี๋อ้วนชวนหิวราดข้าวเปล่ากินยังอร่อยเลย คุณผู้ชมครับผมแนะนำเลยนะครับ มาศรีราชาลองแวะมาร้านนี้ดูนะครับ บรรยากาศดีราคาดีบริการดีนะครับเนี่ยพี่ทิพย์ทำอาหารเองด้วย ชื่อร้านว่า
โต๊ะครูค่ะ
อยู่ตรงไหนครับ
ซอยแหลมเท้าเทวาไซโลซอย 10 ค่ะ
เปิดกี่โมงครับ
11 โมง ปิด 5 ทุ่มค่ะ
แวะมาได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดมาทานนะ ลองบอกว่ามาจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวดูแล้วมาทาน พี่จะลดให้
10% เลยค่ะ
รีบมาเลยนะครับ วันนี้ผมก็มีผลิตภัณฑ์ซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวนะครับ สามารถทำได้หลากหลายเมนูเลย ซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์สั่งได้ Shopee หรือ add ไลน์นะครับ มอบให้ 1 ชุดนะครับ